รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คณะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัยหนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์แต่พระพุทธศรีระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญผู้สลถวายสการะพระพุทธสรีรธาตุพระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเป็นจ้สันฐานอันได้แก่พระมหาธันตราธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้ายพระมัทรุงกธาตุพระหัตถัยธาตุพระเกศาธาตุพระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือพระธาตุของพระโมัลลาพระสารีบุตร และพระศิวลีประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดช่วง จเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทวิมลญาณถาวรจกิตถาวโรวัดปทุมวนารามราชวรวิหารขอหอมน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตัดสรู้ชอบได้โดยพระอ,องค์เอง ว่าความสุขความสําเร็จความเจริญในธรรมจงมีกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการเจริญธรรมรายการอาหารกายอันใจอย่างต่อเนื่องถือเป็นความดีงามต่อเนื่องผูกพันกันอยู่ว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกหมู่เรายังมีส่วนสนใจติดตามรายการเจริญธรรม การอาหารกายอาหารใจถือเป็นบุญเป็นกุศลคือเป็นความดีของเราทุกคนที่จงใจตั้งใจอันที่จะรับผิดชอบตนของตนบนฐานะแห่งความเป็นอยู่ที่อยู่อย่างคนไม่ประมาทเป็นพื้นฐานของใจเราท่านทั้งหลายมีความตั้งใจไว้ว่าอย่าอยู่อย่างคนที่รู้รับผิดชอบพฤติกรรมของตนเอง จึงตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทในการทุกเมือ่อเพราะเข้าใจว่าความไม่ประมาทเป็นบ่อกเกิดหนึ่งความไม่ตายแต่ถ้าผู้ใดเพ้อใจเพ้อตัวตายทั้งเป็นตายทั้งยืนแม้อยู่เหมือนตายแล้วเพราะขอให้ใจเราไม่ระวังต่อการกระทำไม่ระวังต่อคำพูด ให้ระวังต่อการนำเสนอความคิดเป็นชีวิตที่มีโอกาสพลาดพร่องบกได้ตลอดเวลาบกพร่องผิดพลาดได้ตลอดเวลาเราทั้งหลายจึงตั้งใจที่จะอยู่อย่างคนไม่ประมาทนึกอยู่เสมอว่าเวลาสบายก็มีสิทธิจเจ็บไข้ได้ป่วยเราทั้งหลายจึงเตรียมกายเตรียมใจ ร้อมที่จะดูแลรักษากายใจของตนเองอย่าให้รั่วลดอย่าให้โหดหูห่อเหี่ยวหัวใจจงตั้งใจยอมรับสภาพความไม่ประมาทไว้ร่างกายก็ต้องให้หมอแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบส่วนจิตใจของเราต้องละเอียดต้องรอบคอบต้องตรวจสอบพฤติกรรมของตนของตน ว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเราอยากกลัวหมอกลัวแพทย์พยาบาลเพราะร่างกายของเรานั้นมีลักษณะไม่ต่างกันนะักเป็นที่อยู่ของรังแห่งโรคเป็นของผู้ฟังบอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง เราจึงต้องมีเวลาตรวจสอบร่างกายของเราทุกเมื่อกายนั้นยกให้แพทย์หมอพยาบาลมีส่วนดูแลเป็นหลักจิตใจของเราก็ต้องดูแลของเราเองต้องดูแลจิตดูแลใจของเราอย่าปล่อยให้ทะเลทลายตามความต้องการแห่งตนของตนจงยำยังช่างใจ จงใช้ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนที่พระุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วผลพื้นฐานหนึ่งความเป็นผู้มีอดทนขันติทาโปตปัตสิโนความอดทนแผดเผาความช่วยออกไปจากใจเราต้องทนได้ต่อทุกเหตุการณ์เสียงก็วัดใจรูปก็วัดใจการสัมผัสสัมพันธ์ใดๆ รวมแล้วแต่วัดจิตวัดใจของเราทุกคนจิตเป็นบุญจิตเป็นกุศลจิตเป็นศีลจ,จิตเป็นธรรมเราต้องน้อมรับแนวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องของเราทุกวันไม่ประมาทไว้ในการทุกเมื่อคือว่าเป็นเรื่องที่จําเป็นกับเราทุกคนพรอะทุกอย่างก็วัดใจของเรา วัดความตั้งใจของเราว่าใจเรานั้นมีความมั่นใจแค่ไหนอย่างไรเราก็จงรู้แก่ใจของตนเองว่าเป็นเครื่องวัดใจของเราในทุกเรื่องเสียงเป็นอุปกรณ์วัดใจรูปเป็นอุปกรณ์วัดใจการรับรู้สัมผัสสัมพันธ์ใดๆ ต่างก็เป็นอุปกรณ์วัดจิตวัดใจของเราทุกคนเราจงใช้หลักแห่งความอดทนทนต่อทุกอย่างที่มีอยู่เพราะธรรมชาติก็สอนให้เราอดทนร้อนไปก็เย็นมาเย็นมาก็ร้อนไปถ้าเราทนได้ปรับไว้เรายังพอไว้ต่อการอยู่ต่อไปได้แต่ถ้าเราทนไม่ได้ เราก็เสียหลักง่าย,ายดังนั้นร่างกายก็ต้องออกกําลังจิตใจก็ต้องฟังและคิดคิดของเราจึงจะหนักแน่นมั่นคงชิดของเราจึงจะหนักแน่นมั่นคงเมื่อเรามีความอมดทนเป็นฐานของชีวิตเราก็ใช้สิทธิ์คือยอมรับความจริงความจริงย่อมเป็นสิ่งที่เปิดเผยกับเราทุกคน ยกตัวอยา่างว่าร่างกายนี้เป็นร่งของโรคร่างกายนี้เป็นของผู้พังร่างกายของเรานี่บอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟังมีลักษณะสิ้นเสื่อมทรงสดุดดีถูกต้องเราต้องบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องเพื่อถนอมชีวิตของเราให้ได้อยู่ และได้สร้างบุญกุศลสร้างบาร,รมีใส่ใจของตนเราจงหมั่นตรวจสอบตรวจตราทุกเวลาเพราะกายของเรามีลักษณะไม่ต่างกับบ้านเรือนของเราที่อยู่อาศัยมีวันชำรุดมีวันผูพังแม่กายของเราก็มีลักษณะเป็นเช่นเดียวกัน มีคำว่าสิ้นเสื่อมทรงสุดอยู่ตลอดเวลาเราจึงใกล้กล่หมอแพทย์พยาบาลตรวจตายอย่างต่อเนื่องกันไว้รู้แก่ใจว่ามนุษย์อย่างเราไม่ได้มีพิเศษบุคคลไม่ได้มียกเว้นบุคคลไม่ได้มียกไว้บุคคลผู้ใดไม่ระวังตนผู้นั้นก็ถึงซึ่งความตาย ตายธรรมดาก็ตายผ่อนส่งตายไม่ธรรมดาก็อุบัติเหตเพศภัยเราได้เกิดเป็นคนก็สุดยากสุดลำบากอันได้ยากลำบากแล้วเราต้องดูแลรักษาเพื่อจะได้สร้างความดีงามให้ปรากฏที่กายกับใจเป็นที่รองรับแห่งความดีงามของเราทุกคนความจริงเป็นสิ่งที่เปิดเผย ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ดึกลับเลยเราต้องสังเกตตัวเราอยู่ตลอดเวลาว่าส่วนต่างมีความจริงเป็นเช่นไรตาคอหูจมูกกายใจเราต้องดูความแตกต่างของเราที่เกิดขึ้นผิดปกติก็ไม่ปกติเราต้องเป็นนักสังเกตตัวเองว่าอะไรเป็นข้อบกพร่อง อะไรเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องพบแพทย์พบหมอพยาบาลนี่เป็นงานของกายกระจายเราจึงตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทเป็นพื้นฐานของชีวิตเรายอมรับความจริงที่ปรากฏกับเราทุกคนว่าเราทั้งหลายไม่ใช่บุคคลผู้วิเศษมีได้ยกเว้นแม้แต่เรื่องเดียวมีสิทธิ์ทุกเรื่องยำเด่นจุดเด่น คือเราไม่ประมาทก็เห็นความจริงของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเพราะชีวิตของเรามีสิทธิ์จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเรื่องเกินคาดเกินคิดเกินนึกเกินฝันไม่คิดว่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้เพราะโรคของเรามีอยู่ทุกวันอ่อ,อแนแอเมื่อไรอาการแห่งโรคก็กำเริบรคกำเริบ ก็ม่ง่ายต่อการเยียวยารักษาถ้าเราไม่ตรวจตาอย่างต่อเนื่องความแข็งแรงของโรคก็ขยายผลได้ง่ายๆเราอย่าประมาทในการใช้ชีวิตจงใช้ชีวิตอย่างคนที่รู้รับผิดชอบมันตรวจสอบมันตรวจตราทุกวันกายกับใจต่อเนื่องกันอยู่กายมีส่วนทำให้ใจไม่นิ่ง กายมีส่วนทำให้ใจไม่นิ่งจิตใจของเราถ้าไม่ได้ฝึกจริงก็จะวันไหวกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชิตของเราแต่ละวันเราจงรู้แก่ใจของตนดีว่าเรานั้นต้องตรวจสอบตรวจตราพฤติกรรมแห่งกายกับใจของตนว่าถ้า่ังเป็นน้อยอยู่ก็อพอเยียวยารักษาได้ ้าปล่อยให้เลยตามเลยก็ออยากต่อการจะเยียวยารักษาเราจงตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาททุกเวลาปรมาโตมัจจโนปทางตายได้ทุกเวลาถ้าเผลอตัวเผลอใจดังนั้นถ้าเราติดตามเอาใจใส่สนใจในการซ่อมดูแลรักษากายของเรากายก็ยังพออยู่ได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยไป แต่ถ้าเราปล่อยตามใจเจ้าของไม่มันตรวจสอบและตรวจตากายของเรานั้นก็จะผูกพังง่ายรถล,ลามาเรือก็ฉันใดบ้านอยู่อาศัยก็ฉันนั้นร่างกายของเรานี้นั้นยิ่งรู้ชัดว่าเป็นรังของโรคยิ่งเข้าใจชัดว่าเป็นของผูกพังบอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง มีคำว่าพังแล้วก็สุดสุดแล้วก็โศมสุดท้ายก็ชำรุดทีละเล็กที่ะะน้อยถ้าเราไม่ค่อยสนใจทีใจเอาใจใส่เราก็เสียหลักได้ทุกเรื่องเส้นทางของชีวิตถึงเป็นเส้นทางที่ต้องเตือนต้องคิดว่าชีวิตของเรานั้นมีสิทธิ์ทุกโอกาสเราไม่ประมาทกันไว้ เราไม่ชละชลใจกันไว้พยายามที่จะเตือนตนสอนตนอยู่ทุกเวลาว่าเรานั้นมีสิทธิ์ทุกเรื่องเรานั้นมีโอกาสท,ทุกเมื่อถ้าเราไม่ตั้งใจจงใจรักษาทุกอย่างก็จะมีปัญหาเป็นแต่น้อยก็พอเยียวยาได้ถ้ามากแล้วก็ต้องถูกตัดถูกทิ้ง ความจริงก็ต้องเป็นความจริงเราผู้มีความแข็งแรงอยู่นะเวลานี้อย่านึกว่าเราจะแข็งแรงเสมอไปอะไรต่ออะไรก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงได้เราก็เตือนเจ้าของว่าอย่าประมาทนะถ้าประมาทก็ถึงซึ่งความตายได้เป็นที่แน่นอนใจของเราต้องมั่นคงหนักแน่น ที่จะดูแลกายใจของตนเองอย่างสม่ำเสมอถ้าเราไม่สนใจที่เอาใจใส่ปัญหาใหญ่ปัญหาน้อยก็ตามมาเป็นแต่น้อยก็ปล่อยเยียวยาได้บ้างแต่ปล่อยมากมากก็ถูกตัดแข้งตัดขาตัดมือเพราะมันลูกลามไม่หยุดไม่สิ้นสุดกายของเรานี้ช่างเป็นดังของโรคจริงๆ ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธเหตุและผลต้องดูแลรักษาอย่างตัวเนื่องกันไปชีวิตของเรานั้นก็จะได้เป็นคนมันสุดยากแสนลำบากสุดยากแสนลำบากที่จะได้เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งกายกับใจเราทั้งหลายผู้ไม่ประมาทจึงตื่นมาสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของตนเช้าเราทำอะไร สายเราทำอะไรเห็นบายเย็นกลางวันกลางคืนเราทำอะไรแลนะเราให้อะไรต่อสังคมนี้ได้บ้างเราต้องถามตัวเองว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อกินเราไม่ได้กินเพื่อถ่ายเท่านั้นเราอยู่สร้างบาร,รมีสร้างความดีให้กับกายกับใจให้มีสุขมีความปลอดภัยต่อการทุกเมือ่อ เราจึงมุ่งหน้ามุ่งตาต่อการตรวจสอบชีวิตของเราเดินเข้าวัดสำรวจตรวจสอบข้อบูลร่องของตนเองเราจะอยู่วัดก็มีวัดกายวัดใจเราจะอยู่ไหนไปไหนเราก็มีวัดกายวัดใจว่าเราอยู่อย่างคนที่เห็นภายในการเกิดเราจะมีชีวิตอย่างประเสริฐเพราะภายต้ของการเกิดนั้น มีได้ทุกเวลาโรคประจำวันโรคประจำสัปดาห์โรคประจำเดือนโรคตลอดชีวิตเข้าใจแต่ชิดของเราต้องการความสุขความสบายแต่เป้าหมายผงไม่ได้ดังใจของเราเสมอไปถ้าเราไม่เดียดต่อการเยียวยารักษาปัญหาของสังขารคือร,ร่างกายของเรา ก็จะตามมาได้ทุกเรื่องยิ่งรู้แก่ใจว่าชีวิตใดที่เผลอที่ไม่ซ่อมไม่บำรุงไม่เดียวยาไม่รักษาชีวิตนั้นก็จะมีปัญหาอยู่เรื่อยไปเราบอกตัวเองว่าร่างกายนั้นต้องเป็นส่วนต้องดูแลอย่างยิ่งจิตใจของเราก็ต้องรู้แก่ใจของตนเองดีว่าเรานั้นจะมีหวั่นไหว ต่อเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นเพราะรั่วมีอยู่แล้วโรคทุกชนิดก็มีโรคอยู่แล้วแต่ถ้าเราสนใจถี่ใจเอาใจใส่เยียวยารักษากันไปโรคหนักก็จะเป็นโรคเบาเบาก็จะหมดไปได้เราทั้งหลายจึงต้องยอมรับความจริงความจริงเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ ความจริงเป็นสิ่งที่เราต้องพบแม้อยากพบไม่อยากพบ,กพบเราก็ต้องเจอเหมือนกันทุกคนแต่ละวันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องแต่ละวันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้หน้ามือเป็นหลังมือแข็งแรงก็จะกลายเป็นคนที่อ่อนแอได้จำได้ก็จะกลายเป็นคนจำอะไรไม่ได้เราจึงต้องจำเป็นต้องทำทุกอย่างช่วงที่เรายัง รู้แก่ใจว่าเรายังแข็งแรงตรวจสอบตัวเองได้ออกกำลังกายอย่างเป็นความจาเป็นอย่างยิ่งถ้าเราไม่ออกกํำลังกายกําลังของเราก็ไม่มีแม่ใจของเราต้องปลูกฝังด้วยสติสมัมปชัญญะรู้ชัดเห็นชัดเข้าใจช,ชัดฝังรู้เรื่องชัดเจนไม่ไม่คาใจ ไม่สงสัยกับทุกเรื่องที่ต่อเนื่องกับเราเพราะเป็นเรื่องที่มีอยู่ทุกอย่างถ้าระวังก็ไม่มีอะไรถ้าไม่วาระไม่ระวังก็ถึงแก่ความตายได้ง่ายๆชีวิตของเราก็จะได้เกิดเป็นคนสุดยากสุดลำบากเลือหลายกายก็พร้อมจิตใจก็พร้อมจึงต้องไม่ประมาทในฐานะแห่งความเป็นมนุษย์ ไม่ว่าส่วนใดที่ต่อเนื่องกับเราเราต้องพิจารณาให้ดีเราอยู่อย่างไรเราเป็นใครเรามีฐานะอย่างไรเราก็ต้องรู้แก่ใจของตนของตนว่าเราต้องรู้รับผิดชอบกายใจของตัวเองอย่านึกว่าเราไม่มีอะไรอย่านึกว่าเรายังไม่เป็นอะไร ที่ถูกที่ต้องต้องตรวจตรากันไว้เสมอว่าความพร้อมของร่างกายเป็นส่วนจำเป็นต้องใช้แม่จิตใจของเราเองก็จำเป็นต้องเยียวยารักษาด้วยฟังด้วยดูด้วยรับรู้ข้อมูลข่าวสารพร้อมที่จะปรับตัวเราให้สอดคล้องต่อสังคมแห่งความดีงามกายก็ต้องใช้ใช้ก็ต้องซ่อม จิตใจก็ต้องใช้ใช้ก็ต้องเฝ้าระวังรักษาใจเยาของว่าเราเป็นใครมาจากไหนอยู่เพื่ออะไรนี่คือจุดเด่นของเราที่ต้องอยู่อยู่อย่างรู้รับผิดชอบอยู่ประกอบแต่กรรมดีทุกวันกายกรรมก็ตั้งไว้ด้วยความปรารถนาดีว่าจีจรรมว่ากีกรรมเราก็พูดด้วยความปรารถนาดีมโนกรรม เรามีใจมุ่งดีต่อทุกคนเห็นชีวิตของทุกคนมีความดีงามไม่ต่างกันเลยชีวิตใครใครก็รักสมบัติใครใก็รักสามีภรรยาของใครใก็รักคำจริงคำสัตว์มีประโยชน์ใครๆก็ต้องการเรานั้นจึงต้องตั้งสัจใจไว้ว่าจะดูแลพฤติกรรมของตัวเองถ้าพลาดก็พลาดน้อยที่สุด ถ้าผิดก็ผิดน้อยที่สุดนั่นเป็นจุดเด่นของการเดินทางของชีวิตเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราเกี่ยวข้องกับสังคมสังคมก็เกี่ยวข้องกับเราเราจึงผิดน้อยที่สุดเป็นเป้าหมายเราจึงผิดน้อยที่สุดคือเป้าหมายของการเดินทางของเราเรารู้แก่ใจว่าพันธานหน้าที่ของเราเป็นใครทาอะไรอยู่ เราจงตรวจสอบตัวเองทุกวันเส้นทางของการเดินของเราก็จะเดินได้อย่างมีเป้าหมายฝากเป็นแนวความตั้งใจไว้ถ้าต้องการขยันก็ต้องใช้ความตั้งใจตั้งใจกันไว้ว่าจะทำหนึ่งสองสาสามสี่ห้าอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเราต้องตั้งใจไว้เป็นอย่างจริงจังและจริงใจ คิดของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้สู่ทิศทางที่ถูกที่ต้องเราจะเปลี่ยนใจง่ายรักษาความตั้งใจที่เราตั้งเดิมมีอยู่ว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่รู้รับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบสังคมที่ต่อเนื่องกับเรานี่คือจุดเด่นของการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันเชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลายผู้รับฟังรับชมรายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจซึ่งก็ยังต้องติดตามยังต่อเนื่องกันไปมั่นใจในความดีของท่านทั้งหลายที่ได้ทำดีมาแล้วจงรักษาดีจงเสริมดีจงเพิ่มความดีให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐานเป็นบุญเป็นกุศลของเราทุกคนเอเตนะสัจจวัฒเชนะด้วยการกล่าวคำจริงคำาสัตย์ สดที่เตโหตุสัป,ปทาขอความสุขความสำเร็จจงมีจงเกิดในท่านทั้งหลายจงทุกท่านจงทุกประการด้วยเธอ